สวัสดีค่ะ ชื่อเอิญนะคะ มาจากบริษัท Kalodata ในคลิปนี้จะมาทำการสอนวิธีทำให้มีคนดูวิดีโอเยอะขึ้นกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าการนำส่งคลิปของ TikTok นั้นถูกตัดสินด้วย เอ ไอ TikTok และ เอ ไอ TikTok จะนำส่งคลิปขึ้นฟีดโดยยึดตามประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับวิดีโอประเภทเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นมี สอง วิดีโอนะคะ คือวิดีโอ A และวิดีโอ B ทั้ง สอง วิดีโอมีสินค้าที่เหมือนกัน แต่ทำเนื้อหาที่ไม่เหมือนกัน วิดีโอ A มีคนดูกดไลค์และคอมเมนต์เยอะ ส่วนวิดีโอ B มีคนดูกดไลค์และคอมเมนต์น้อยกว่า ถ้ามีบัญชี TikTok ที่สนใจในสินค้านั้น TikTok จะแนะนำวิดีโอ A ให้บัญชี TikTok ที่สนใจในสินค้านั้นๆ มากกว่าวิดีโอ B ค่ะ เพราะวิดีโอ A มีประสิทธิภาพมากกว่าวิดีโอ B นั่นเองค่ะ หลังจากเข้าใจระบบการทำงานของ เอ ไอ TikTok แล้วนะคะ ภารกิจของเราก็คือการหาวิดีโอที่กำลังเป็นกระแสในหมวดหมู่ที่คุณทำธุรกิจอยู่ และเรียนรู้จากวิดีโอนั้นๆค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ในที่นี้เราจะสมมุติว่าเราเป็นผู้ขายเสื้อผ้าผู้หญิงที่มีผู้ติดตามน้อยกว่า สี่หมื่น คนนะคะ และกำลังจะมาหาวิดีโอเพื่อเพิ่มยอดขายในเว็บ Kalodata เมื่อเข้ามาในเว็บ Kalodata แล้วนะคะ ให้ไปที่แท็บวิดีโอค่ะ ประเทศให้เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ ช่วงเวลาขอเลือกเป็นวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะ หมวดหมู่ในที่นี้จะเลือกเป็นหมวดหมู่เสื้อผ้าสตรีและชุดชั้นในนะคะ ในตัวกรองขั้นสูงนะคะ แนวโน้มรายได้ให้เลือกเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่าวิดีโอนั้นๆมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่เลือกค่ะ ผู้ติดตามครีเอเตอร์ขอเลือกเป็นน้อยกว่า ห้าหมื่น นะคะ เพราะที่บอกไปว่าสมมติว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตามอยู่ สี่หมื่น คนค่ะ จากนั้นเราก็จะได้วิดีโอที่ตรงตามเงื่อนไขที่เราเลือกนะคะ ตรงกราฟรายได้สามารถดูแนวโน้มรายได้ของช่วงเวลาที่เลือกได้นะคะ จะเห็นได้ว่าครีเอเตอร์ท่านนี้มีรายได้ที่มั่นคงในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะ ดังนั้นวิดีโอนี้จึงเป็นตัวอย่างให้เราได้ค่ะสามารถคลิกเข้าไปเพื่อดูรายละเอียดได้ค่ะ ในหน้ารายละเอียดวิดีโอนะคะ เมื่อเลื่อนลงมาที่หน้าตัวชี้วัดหลัก จะเห็นได้ว่าวิดีโอนี้มีคนดู เจ็ดแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คนในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนะคะ และมีรายได้ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ และมีผู้ติดตามเพิ่ม สองพันสองร้อย คนค่ะ เมื่อเลื่อนขึ้นมาและคลิกที่วิดีโอนะคะ จะเห็นได้ว่า หนึ่ง วิดีโอนี้มีการนำเสนอที่น่าสนใจ เพราะมีการทำให้คนดูเห็นภาพผลลัพธ์ที่ชัดเจน สอง มีการใส่สติกเกอร์ลูกศรเพื่อดึงดูดลูกค้าให้ไปคลิกที่ตะกร้าสินค้า สาม นางแบบมีการแสดงท่าทางที่เกินจริงหลังสวมใส่สินค้า และ สี่ มีหน้าปกหรือหัวข้อที่น่าสนใจในที่นี้ก็คือคำว่าดีใจพุงหายนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็ดูรายละเอียดของวิดีโอที่เป็นกระแสครบหมดแล้วนะคะ และมีหลายจุดที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากคลิปนี้เลยนะคะ หนึ่ง วิดีโอมีการนำเสนอสินค้าให้น่าสนใจ คือทำให้คนดูเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน สอง มีการใส่สติกเกอร์ลูกศรชี้ไปที่ตะกร้าเพื่อดึงดูดคนดูให้กดไปที่ตะกร้าสินค้า สาม นางแบบมีท่าทางการแสดงออกที่เกินจริง ทำให้วิดีโอมีความน่าสนใจมากขึ้น และ สี่ มีหน้าปกหรือหัวข้อที่น่าสนใจ ขอจบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยในการใช้งานเว็บไซต์ สามารถติดต่อเราผ่านไลน์ทางการหรือกลุ่ม Open Chat ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ